ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนับตั้งแต่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้นั้นถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น อยู่ในจุดยืนที่ดีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องระวัง ก็มีอยู่บ้างในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงของต้นเดือนนี้นับตั้งแต่วันที่1นี้นั้น เรามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศีพิจิกเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน การเงินการทองนั้นถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงนี้ ดวงของท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะเซ็นสัญญาเรื่องอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะค้าขาย ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าจัดซื้อจัดขายในช่วงนี้หรือว่าท่านเป็นในหน้าจัดซื้อจัดขายในช่วงนี้ก็จะมีของเข้ามาหาท่านท่านจะได้กำไรที่ดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นท่านจะขายอะไรหรือท่านจะซื้ออะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จมีกำไรที่งดงามท่านจะพูดจะจาอะไรก็มีคนนับหน้าถือตามีคนช่วยเหลือและมีคนนับถือท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นในเรื่องของดวงชะตาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็มีมาในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในหน้าที่ของการงานในช่วงนี้ท่านทำงานอะไรก็จะมีคนยกย่องและมีคนสรรเสริญให้ตัวของท่านนั้นได้ดิบได้ดีการลงทุนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากชาวราศีพิจิกดวงชะตาคว้าก็เปิดให้ท่านได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนเดือนที่แล้วนั้นถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นก็ยังอยู่ในจุดยืนที่เรียกว่าไม่ดีหยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอรวมถึงในเรื่องของการงานการเงินในช่วงก่อนนั้นถือว่าไม่ดีเลยการงานทำอะไรก็โดนคนเอารัดเอาเปรียบหรือว่ามีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพลิบกันอยู่เรื่อยๆทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้น เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอยากได้อะไรก็ไม่ได้ อยากจะซื้ออะไรก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเงินทองของท่านหายากเหลือเกินในช่วงก่อนนั้นจะไปขอหยิบขอยืมใครก็ลำบากรวมก็ถึง แม้กระทั่งญาติพี่น้องก็ยังขอหยิบขอยืมกันยากในช่วงนั้นเพื่อนฝูงก็มีการหลบลี้หนีหน้าหายจากไปในช่วงนั้นถือว่าดวงของเราไม่ค่อยดีคนรักคนใกล้ก็หมางเมินบางคนก็ตีตัวออกห่างบางคนก็ไม่อยากจะมาคบมาพูดมาจากับเราเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนที่แล้วเป็นบทเรียนที่ดีจึงทำให้ตัวของชาวราศีพิจิกนั้น หลุดพ้นมาได้ก็ด้วยความมานะอดทนต่อจากนี้ไปชาวราศีพิจิกจะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของดวงดาว ดวงดาวต่างๆนั้นจะมีการโคจรโยกย้ายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงของวันที่ 5 จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีกุมจะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำที่ดีท่านจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบางานเล็กงานใหญ่ชาวราศีพิจิกนั้นท่านทำได้ทั้งนั้นท่านเป็นคนที่ลุยงาน ชอบทำงานชอบพึ่งตัวเองไม่ชอบพึ่งใครทั้งนั้นท่านเป็นคนขยัน หมั่นเพียรทำอะไรย่อมมีความสำเร็จมีความมานะ อดทนจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้น มีการที่เรียกว่าฟื้นฟูอ้าปากเรียกว่ามีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านท่านเป็นคนขยันทำงานหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นคนรอบข้างก็ให้กำลังใจ ชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนับตั้งแต่วันที่ 1นี้นั้นดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนจากร้าย ให้กลับกลายมาเป็นดีเปลี่ยนจากที่เคยไม่มีต่อจากนี้ไปท่านจะมีอย่างที่เรียกว่าคนไม่เคยคาดคิดมาก่อนบางคนร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองบางคนก็มีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในเรื่องของ การเงินการทองบางคนก็มีจนเอาไปต่อยอดทำงานได้เพิ่มไปอีกหรือว่าไปเปิดกิจการค้าขายต่างๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีพิจิกนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จมีความงอกงาม มีความงอกเงยอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีบางคนก็ต้องมาพึ่งพาบารมีหรือมาอาศัยบางคนก็มาขอหยิบขอยืมเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองแต่ชาวราศีพิจิกนั้นก็ใจดีท่านก็ไม่เคยปฏิเสธท่านก็ให้ทุกคนถ้าหากว่าเข้ามาขอยืมท่านก็ เป็นคนที่เรียกว่าใจดีอยู่แล้วท่านชอบช่วยเหลือสังคมท่านเป็นคนที่เรียกว่า ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครทั้งนั้นท่านช่วยก็ช่วยด้วยใจจริงของท่านไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองถ้าหากว่าชาวราศีพิจิกเต็มใจช่วยก็ช่วยไปทางนั้นไม่มีการรังเกียจใครในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็มีงานที่ดีๆทำเป็นงานที่ดียั่งยืนและถาวรบางคนนั้นก็ต้องมาพึ่งบารมีหรือว่ามาพึ่งบุญของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกนั้นท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดการประกอบกิจในเรื่องของการทำมากินการงานการเงินก็อยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินก็มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านชาวราศีพิจิกนั้นในเรื่องของ การเงินในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย อยู่เสมอท่านอยากได้ของแพงๆท่านก็ได้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของท่านนั้นมาแรงท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ ต่อไปในช่วงข้างหน้านั้นท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้ดิบได้ดีมั่งมีเงินทองมีคนสนับสนุนท่านในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของชาวราศีพิจิกนั้นจะไม่มีราศีอะไรที่เข้ามาเทียบได้เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกท่านเป็นอีกหนึ่งราศี ที่มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ ถ้าหากว่าชาวราศีพิจิกนั้นมีเงินมีทองเหลือเก็บเหลือฝากเหลือใช้ก็ให้ท่านหมั่นทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านให้แข็งแกร่งอีกต่อไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำบุญทำทานชาวราศีพิจิกนั้นท่านก็ชอบอยู่แล้วท่านชอบทำบุญให้ทาน ปล่อยสัตว์นกหรือว่าจะปล่อยสัตว์ต่างๆในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านย่อมทำได้ท่านเป็นคนที่ใจบุญใจกุศลอยู่แล้วชอบทำทาน ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ามีอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอได้บางทีบางครั้งนั้นก็เป็นที่เรียกว่าบางคนนั้นอาจจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาหาท่าน นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่1ของเดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องของการเงินการทองท่านก็มีใช้ไม่ขาดมือในเรื่องของสุขภาพและ พรานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านยังดียังแข็งแกร่งท่านมีภูมิต้านทานท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรกับใครนอกเสียจากท่านที่สูงอายุ ท่านที่สูงอายุก็อาจจะมีการเจ็บเข่าเจ็บแข้งเจ็บขา ตามัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นของธรรมดาของผู้สูงอายุ ในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีบ้างให้ท่านระวังในเรื่องของของมีคมหรือว่าของ มีเรียกว่าพิษแมลงสัตว์กัดต่อยอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้แต่หากว่าเราประมาทเข้าป่าเข้ารกอันนี้ให้ท่านระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขออาจจะมีบ้างในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในเรื่องของอุบัติเหตุนั้นก็จะมีบ้างก็เล็กๆน้อยๆแต่หากว่าท่าน ระวังไว้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทำอะไรก็ให้กำลังใจและมีการสนับสนุนกันอยู่เรื่อยๆการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะไม่ทะเลาะไม่เบาะแว้งกันท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความคิดเห็นที่ตรงกันสำหรับท่านใดที่ยังเป็นโสด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวในช่วงของเดือนกุมภาท่านจะไปเจอเนื้อคู่ ให้ท่านสังเกตดูให้ดีเขาผู้นั้นอาจจะมีฐานะที่ดี จะเป็นคนที่รูปหล่อใจบุญสุนทานแต่หากว่าเป็นชายก็จะไปเจอหญิงที่งดงามมีกุลสตรีที่ดีเป็นคนที่เรียกว่าว่านอนสอนง่ายเป็นคนเอาเรียกว่าเอางานเอาการทำอะไรก็ช่วยเหลือกันแต่ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงก็จะได้ผู้ชาย ที่มีนิสัยดีจิตใจเลื่อมใส ทางที่เรียกว่าทำบุญสุนทานเป็นคนใจบุญเป็นคนที่เรียกว่า เป็นคนขยันขันแข็งทำงานเก่งในช่วงนี้ ก็ให้ท่านสังเกตเลือกดูให้ดีอาจจะมีคนอีกเข้ามาหาท่านมากมายสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นถือว่าดวงชะตาโดยส่วนรวมนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีไม่ว่าท่านจะทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินการทอง การงานก็จะมีเข้ามาพร้อมรวมถึงในเรื่องของโชคลาภวาสนาดวงชะตาท่านนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดี เพราะฉะนั้นท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังฟังกันแล้วขอทุกท่านโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี